และนี่คือแท้งสามร้อยกับชุดแต่งเหล็กคันแรกของประเทศไทย เราไปดูกันว่ามียังไงอะไรบ้าง แท้งสามร้อยคันนี้นะครับมาพร้อมกับกันชนหน้าเหล็กที่เราทาง Hamer เนี่ยบรรจงประดิษฐ์แล้วก็ดีไซน์ออกมาให้เข้ากับรูปรถอย่างสวยงาม เราไปดูรายละเอียดกันว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยตัวกันชนหน้าสามารถเลือกเล่นได้ว่าเราอยากจะใส่เขาหรือว่าไม่อยากใส่เขา เขาเองก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นเขาตัว light bar นะครับ หรือว่าจะเพิ่มตัวด้านข้างเข้าไป หรือถ้าลูกค้าชอบเรียบๆแบบไม่มีเขาก็สามารถใส่แบบไม่มีเขาได้เลย ไม่เพิ่มออปชันได้ ถ้าเราเลือกเพิ่มออปชันที่มีตัวเขา light bar เนี่ยเราสามารถซ่อน light bar ไว้ข้างในได้ ตัว light bar ที่อยู่บริเวณข้างในเนี่ยเราสามารถต่อเป็นออปชันเสริม เวลาเราต้องการเปิดไฟเวลากลางคืนเนี่ยตัวนี้จะช่วยเพิ่มแสงสว่างเวลาเราขับรถตอนกลางคืนได้ดียิ่งขึ้น ถ้ามีคำถามว่าเอ้ยถ้าเราอยากติดไฟเฉยๆ โดยที่เราไม่เพิ่มเขาเนี่ยสามารถทำได้ไหมคำตอบคือสามารถทำได้นะครับ ก็คือตัวที่ตัวกันชนเองเนี่ยเราจะมีตัวหูยึดสปอตไลท์เป็น built-in เลยมากับตัวกันชน ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกที่จะใส่ไฟ light bar ก็ได้ ไฟ เจ็ด นิ้วก็ได้ ไฟ เก้า นิ้วก็ได้ หรือไฟสี่เหลี่ยมก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าทางลูกค้าเองเนี่ยชอบแบบไหน ดีไซน์แบบไหนให้เข้ากับตัวแท้งสามร้อยของเรา ตัวเขาเราเองเนี่ยสามารถรองรับตัวไฟได้เหมือนกันนะครับ อยู่บริเวณด้านบน สมมุติเราติดตัวเขาตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถย้ายไฟสปอตไลท์ที่เราเคยติดอยู่ตำแหน่งเนี้ยย้ายขึ้นมาติดบนเขาได้ อยู่ดี ใส่เขาตัวนี้เข้ามาเพิ่มเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ไฟตัวเดิมของเราได้อยู่ ไม่จำเป็นว่าเออเราติดติดเพิ่มนี้เข้าไปแล้วต้องเสียไปอย่างหนึ่งมันไม่ใช่แบบนั้น เราสามารถใช้ได้ทุกอย่าง เราสามารถมีไฟได้เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าต้องต้องระวังอย่าไปเปิดใส่ใครมั่วซั่วนะเพราะมันสว่างมาก นอกจากนี้ตัวกันชนเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ Hamer เหมือนกัน นั่นก็คือไฟของ Atlas กันชนโฉมเนี้ยเราเลยให้ชื่อว่า Atlas Series สำหรับแท้งสามร้อย นะครับ ตัว Atlas Series นะครับ สิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับเขาก็คือเป็น Innovation เป็นนวัตกรรมของทาง Hamer ที่เราใส่ไฟ Sequential Light เข้าไป Sequential Light คืออะไร Sequential Light คือไฟเลี้ยวที่สามารถวิ่งจากทางด้านในวิ่งออกมาด้านนอก ทุกวันนี้รถรุ่นใหม่ๆ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าไฟเลี้ยวเนี่ยจะไม่ได้กระพริบเป็นธรรมดา ซึ่งเราเองเนี่ยก็พัฒนาตัวเทคโนโลยีตัวนี้มาใส่ในกันชนเราเหมือนกัน Sequential Light ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับไฟ Daytime ด้วย ก็คือถ้าสมมุติว่าเราขับตอนกลางวันไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ตัวนี้ก็ยังทำหน้าที่เป็นไฟ Daytime สามารถติดในเวลากลางวันได้ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยที่เราต้องมีนะครับ ก็คือไฟตัดหมอกนั่นเอง ไฟตัดหมอกตัวนี้มาพร้อมกับกันชนของไฟ Atlas เหมือนกันนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับ ทุกครั้งที่วิศวกรของทาง Hamer เราดีไซน์กันชนเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่านอกจากเพิ่มสมรรถนะของตัวรถแล้ว กันชนของเราทุกตัวเนี่ยถูกทดสอบด้วยมาตรฐานออสเตรเลีย ซึ่งใช้ชื่อว่า เอ ดี อาร์ หรือ Australian Design Rule ว่าตัวกันชนเองเนี่ยเมื่อใส่เข้าไปแล้วจริงอยู่ว่าเขามีความแข็งแรง ตัวกันชนเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ช่วยรองรับการกระแทกได้ ขณะเดียวกันเนี่ยตัวกันชนเองก็สามารถยืดหยุ่น แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของ Airbag นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่วิศวกรเราเนี่ยเก็บไว้ในหัวใจเลยว่าก่อนที่จะออกแบบทุกอย่างเนี่ยความปลอดภัยต้องมาก่อน กันชนของเราเนี่ยนอกจากสวยแล้ว ดีแล้วใช้งานได้จริงแล้วต้องปลอดภัยด้วย ต้องมั่นใจด้วยว่าตัวรถเองเนี่ยสามารถรักษาฟีเจอร์เดิมๆของตัวรถไว้ได้ สิ่งแรกเลยตัวเซ็นเซอร์แท้งสามร้อยเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดด้วยกัน ซึ่งตัวนี้ได้รับการทดสอบแล้วว่าสามารถรองรับเซ็นเซอร์ได้ทั้ง หก จุด แล้วลูกค้าที่นำไปใช้ก็ไม่ต้องกังวลเลย ตัวนี้ถูก develop ถูกพัฒนาและเช็คเรียบร้อยแล้วว่าสามารถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ตัวกันชนหน้าของเราเนี่ยเมื่อเวลาเราใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วกล้องหน้าล่ะเป็นยังไงบ้าง ตัวกล้องหน้าเนี่ยเราย้ายมาไว้ที่ตัวกันชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเซ็นเซอร์แล้วตัวกล้องหน้าก็สามารถทำงานได้ปกติเหมือนกัน นอกจากจะแข็งแรงแล้ว ยังสามารถรักษาฟีเจอร์การทำงานของตัวกันชนไว้เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คือเวลาที่เราเข้าป่าเนี่ยหลายคนที่สงสัยว่าเอ้ยแล้วไอ้รูตรงเนี้ยเขามีกันไว้ทำไมทำไมต้องมีรูตัวนี้เอาไว้ด้วยรูตัวนี้เป็นตัวไว้สำหรับใส่ winch นะครับ winch คือรอกไฟฟ้า ก็คือตัวกันชนนี้จะมีฐานเป็นเหล็กอยู่ข้างในนะครับ เป็นแผ่นรองรับสำหรับการใส่ winch หรือรอกนั่นเอง ตัวรอกเนี่ยจะมีเชือกออกมาบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้เวลาเราไปเกี่ยวต้นไม้หรือไปเกี่ยวเสาอะไรก็แล้วแต่ที่เวลารถตกหล่มแล้วรถไม่สามารถตะกุยขึ้นมาได้เนี่ย winch ตัวนี้จะทำงานเป็นตัวที่ช่วยดึงตัวรถออกมาจากหล่มถ้าเป็นสายลุยป่าเนี่ยก็ต้องบอกไว้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ยังไงก็จำเป็นยังไงมีติดไว้ก็อุ่นใจมากกว่านะครับ นอกจากนี้เราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันมากกว่านี้อีกนะครับ ก็คือตัวกันแคร้งสีแดงที่อยู่ใต้ท้องรถนั่นเอง ธรรมดาตัวรถของเขาเนี่ยเขาจะมีแผ่นเหล็กมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวแผ่นเหล็กตัวนี้ของเดิมๆตัวรถเนี่ยจะเป็นเหล็กขนาดบางๆประมาณหนึ่งมิลกว่าสองมิล ถึงจะขับในเมืองหรือไปขับออกป่าก็ดี แต่ถ้าเกิดเราขับในเมืองเราไปเจอถนนที่ขรุขระบ้างเป็นเนินสูงบ้าง เราไปถูกขูดใต้ท้องรถทีเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยโอ้เสียดายตัวรถ โอ๊ยขูดอีกแล้วเหรอ ซึ่งตัวเนี้ยเราออกแบบมาเพื่อป้องกันตรงนี้โดยเฉพาะเลย เราเปลี่ยนตัวกันแคร้งเดิมที่เป็นเหล็กบางๆ หรืออาจจะไม่มีเลยนะครับ บางจุดเนี่ยให้เป็นตัวเหล็กอย่างหนาขนาดสามมิลนะครับ ซึ่งนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยถ้ามองดูมาแต่ไกลจะเห็นว่าตัวรถเองของเขาก็สีแดงอยู่แล้ว มีสีแดงของตัวกันแคร้งเข้าไปยิ่งตัดอีกยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงตัวช่วงกลางของตัวรถเลยนะ ไม่ว่าเราจะไปลุยหินหรือว่าเราจะขึ้นเนินอะไรก็แล้วแต่เราก็หายห่วงตัวรถของเราจะไม่ถูกเนินหรืออะไรกระแทกจนตัวรถเสียหายนะครับ เป็นสิ่งแรกๆที่ลูกค้าเลือกติด เพราะว่าอย่างน้อยคือมันมีไว้อุ่นใจมากกว่า ตัวกันชนเนี่ยมีอะไหล่เล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลย ที่เราออกแบบเราใส่ใจแล้วเราใส่เข้าไปนะครับ อย่างหนึ่งเลยด้านข้างของผมเนี่ยก็คือตัวกันแคร้งเวลาเราขับรถเนี่ยถ้าไม่มีช่วงเนี้ย ตัวอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นโคลนหรือขี้ดินอะไรเอ่ยมันก็สามารถกระเด็นเข้าไปใส่ได้นะเราก็ออกแบบตัวนี้ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มีอะไรกระเด็นเข้าไปใส่ได้ เราออกแบบตัว recovery point ตัวนี้เข้ามาด้วย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า recovery point นะครับหรือว่าถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยก็คือจุดกู้คืน เวลาที่เราไปตกหลุมตกหล่มอ่ะแล้วถ้าเกิด winch ใช้งานไม่ได้แล้วเราอยากจะให้เพื่อนดึงเราขึ้นมาเนี่ยเราจะดึงจากจุดนี้เลยนะครับ จุดนี้คือจุดที่เราเอาตะขอเกี่ยว แล้วสามารถดึงรถขึ้นมาได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ตัวผมเองเนี่ยเคยไปออกทริปที่ออสเตรเลีย เราก็จะเจอว่าเอ้ยเครื่องดับ อ่ะแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะทีเนี้ยจะดึงออกไปยังไง จะเอา winch ไปเกี่ยวอะไรก็เกี่ยวไม่ถึง เพราะว่าเราอยู่กลางน้ำสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาเอาตัวเนี้ยไปจุดเกี่ยวเลย แล้วก็ดึงกับรถข้างหน้า แล้วรถคันข้างหน้าก็สามารถดึงรถหลุดออกไปจากอุปสรรคตรงนั้นได้ ทาง Hamer เองลงทุนลองใช้งานจริงนะ เราก็มีการใช้ในโปรแกรมดูก่อนว่ามันดึงแล้วมันขาดหรือเปล่า ทำไมต้องใช้เหล็กขนาดนี้ ทำไมต้องใช้เหล็กเท่านี้ คือทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์ simulate ขึ้นมาว่าเราต้องใช้เหล็กขนาดเท่านี้ เพื่อให้มันรองรับแรงได้เท่านี้ ถ้าพูดถึงตัว recovery point เนี่ยรองรับแรงได้ถึง สามจุดห้า ตัน การใช้งานจริง ๆ ของเขาแล้วเนี่ยเขารับแรงได้มากกว่า สามจุดห้า ตันนะ แต่ว่าเวลาที่เราจะ safe ให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะบอกว่ามันรับแรงได้เพียง สามจุดห้า ตัน เพื่อเป็นการ safety ให้ลูกค้าว่าเออเราไม่สมควรใช้ไปถึง maximum limit ของเขา นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยสี่โมงกว่า ร้อนมาก ร้อนมากๆนะครับ ก็ต้องขออนุญาตรบกวนหน่อย ขอบคุณครับ อันนี้นี่ อันนี้โค้ชโค้ชเทรนเนอร์นะครับเทรนเนอร์อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้เทรนเนอร์เขามาสอนเฉยๆเอ่อเดี๋ยวเราพาไปดูสินค้าตัวต่อไปกัน ล้อเปลี่ยนมาแล้ว เป็นล้อขนาด สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด เผื่อใครชอบสไตล์นี้เนาะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย บันไดข้างสไตล์ออฟโรดนะครับ ตัวบันไดข้างตัวนี้ก็เป็นบันไดข้างที่เราออกแบบมาเฉพาะเจาะจงตรงรุ่นสำหรับแท้งสามร้อยเลยเหมือนกัน คือตัวรถเองอ่ะหลายคนจะถามว่า แล้วตัวนี้ไปใส่กับตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้ไปใส่กับตัวนี้ได้ไหม dimension ตัวรถเองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นบันไดหรือกันชนหน้ากันชนท้ายเนี่ยเราอาจจะทำดีไซน์ที่มันดูคล้ายๆกัน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการออกแบบสำหรับตัวรถเนี่ยต้องเป็นรุ่นใครรุ่นมัน ตัว Shadow ของเราเนี่ยก็มีการอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ ว่าเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นมายังไง ให้รูปลักษณ์มันดีขึ้นมายังไง บันได Shadow เนี่ยถูกออกแบบมาด้วยวิศวกรของ Hamer เนาะเราก็ออกแบบแล้วเราก็คิดมาว่าเราต้องการเหล็กพับเพื่อให้กลมกลืนกับงานท่อ จะเห็นได้ว่าตัวงานจะเป็นเหล็กพับ แล้วก็งานท่อบริเวณตรงนี้นะครับ ตัวงานท่อเนี่ยช่วงแรก ๆ ที่เราออกแบบมาเนี่ยก็มีคอมเมนต์มาว่าตัวท่อเนี่ยมันลื่น บางทีเวลาฝนตก เราก็หาวิธีว่าเออทำยังไงให้ลูกค้าเราเนี่ยสามารถขึ้นลงได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ รุ่นใหม่ ๆ ของเราเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมกระดาษทรายนะครับเป็น sandpaper ก็คือตัวนี้ต้องบอกว่าหนึบ หนึบจริงๆ ก็คือเวลาเหยียบขึ้นไปเนี่ยตัวนี้จะไม่ไม่ไม่ลื่นเลยนะครับ ก็คือตัดปัญหาเรื่องงานท่อที่เหยียบปุ๊บแล้วมันจะลื่นออกไปได้เลยนะครับ แล้วทำไมถึงต้องมีรูตะแกรงอยู่ตรงนี้ รูตะแกรงเนี่ยนอกจากเรื่องดีไซน์ที่เราออกแบบอยากให้เขาสวยเราอยากให้เขาเท่เราเลยทำให้ดูมีลายตะแกรง ตะแกรงตัวนี้มัน customize ได้ลูกค้าหลายคนบอกว่ารถชั้นสีส้ม อยากให้ทำตัวตะแกรงตัวนี้เป็นสีส้มก็ทำได้ เป็นลูกเล่นให้ลูกค้าสามารถเลือกเล่นได้ว่าเออรถของคุณแบบของคุณ คุณอยากให้มันเป็นดีไซน์จำเพาะของคุณเนี่ยเราสามารถเลือกเล่นได้ตามใจของเราของเราเลยว่าเออเราอยากได้แบบไหนตัว Shadow ของเราเนี่ยเราเป็นคนแรกที่นำเรื่องไฟเข้ามาติดในบันได เราใช้รถเนี่ยเราใช้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน บางทีเวลาเราใช้รถแล้วตอนกลางคืนเราเปิดรถเนี่ยไม่รู้ว่าเออเราไปเหยียบโดนอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเราเหยียบโดนโคลนเหยียบโดนน้ำเหยียบโดนขี้หมาหรือเปล่า เราก็มีการใส่ไฟเข้าไปนะครับซึ่งไฟตัวนี้ก็เป็นไฟอย่างดีได้รับมาตรฐาน E-Mark นะครับมาตรฐาน E-Mark เนี่ยเป็นมาตรฐานของยุโรปยุโรปเนี่ยเขามีมาตรฐานไฟที่เขาจำเป็นต้องใช้อยู่ว่าผ่านมาตรฐานเนี้ยถึงจะขายในแถบยุโรปได้ ตัวไฟตัวนี้เวลาเราเปิดรถขึ้นมาเนี่ยไฟก็จะส่องสว่างเป็นแถบเลยนะครับบริเวณแถบตัวรถคือตอนนี้มันกลางวันเนาะเราก็เลยโชว์ให้ดูไม่ได้ ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาเปิดไฟปุ๊บเนี่ยมันจะสว่างเป็นแถบเลย คือไม่ว่าคุณจะลงจากประตูหน้าประตูหลังเนี่ยไม่ต้องห่วงทั้งแถบนี้คุณจะเห็นหมดเลยว่ามีอะไรอยู่ที่พื้นบ้าง กลับมาเรื่องตะแกรงกันเมื่อกี้สักสักแป๊บหนึ่งนะครับเรื่องตะแกรงตัวนี้เขาเอาไว้ระบายน้ำระบายดินระบายอะไรก็แล้วแต่ทำความสะอาดง่าย เรานึกถึงการดูแลรักษาระยะยาวด้วย เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นงานเหล็กเนี่ยเหล็กกับสนิมมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว แต่ว่าต้องการยืดอายุของเขาให้ได้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยออกแบบมาว่าเออทุกๆ การดูแลรักษาเนี่ยมันต้อง service ง่าย ดูแลรักษาง่าย แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเออเราไปใช้แป๊บเดียวก็มีปัญหาแล้วเสียหายแล้วเดี๋ยวก็ผุแล้ว แข็งแรงด้วย สวยงามด้วย ใช้งานได้นานด้วย ซื้อครั้งเดียวซื้อให้ดีและให้ตอบโจทย์เรามากที่สุด ถ้าเรามีกันชนหน้า แล้วเรามีบันไดข้างแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย เราก็ต้องมีกันชนท้ายด้วยถูกไหมครับ สุดท้ายเลยที่เราขาดไม่ได้ คือตัวนี้ต้องบอกว่าเรา proudly present มากๆ ชอบมากๆ แล้วตัวส่วนตัวผมเนี่ยถ้ามองมาปุ๊บเนี่ยโอ้อันเนี้ยบั้นท้ายสวยมากๆ คือนอกจากจะแข็งแรงแล้วเนี่ยเขามีดีไซน์ที่งดงามแล้วก็ดูแข็งแรงบึกบึนมากๆนะครับด้วยตัวแท้งรถของเขาเองเนี่ยออกแบบให้เป็นทรงเหลี่ยมอยู่แล้วเนี่ยการที่มีกันชนเหล็กเข้าไปอีกอีกเพิ่มแล้วดูเหลี่ยมเยอะๆเนี่ยทำให้ดูยิ่งดูแข็งแรง ยิ่งดูบึกบึนเข้าไปใหญ่นะครับกันชนท้ายตัวนี้ไม่ได้มีการตัดกันชนเดิมอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นการถอดกันชนท้ายตัวเดิมออกมา แล้วก็เปลี่ยนด้วยกันชนท้ายเหล็กเข้าไปเลย สิ่งที่เราคำนึงถึงอย่างที่ผมพูดถึงเมื่อตอนกันชนหน้าก็คือเราต้องมั่นใจว่ากันชนท้ายเนี่ยรองรับฟีเจอร์การใช้งานของเดิมของตัวรถ ซึ่งตัวแท้งสามร้อยเนี่ยเขามีตัวโซน่าเข้ามาด้วย ตัวโซน่าเนี้ยเราก็ย้ายมาไว้ที่กันชนเรา ตัวโซน่าเนี่ยเป็นเหมือนตัวจับ blind spot นะครับ ก็คือถ้าเราจะแซงรถไม่ว่าจะซ้ายจะขวาเนี่ย แล้วบางทีเรามีจุดบอดของตัวรถเนี่ย มีรถอยู่นะ คอยเตือนเราอยู่นะ เรามองไม่เห็นผ่านกระจกนะ เป็นตัวคอยเตือนเรานะครับ นอกเหนือจากนี้เราก็มีเซ็นเซอร์ท้าย ซึ่งตัวนี้เราก็จับกลับมาใช้ที่เดิมได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถใช้งานได้ปกติ ตัวรถเขามีไฟเลี้ยวกับไฟถอยมาให้ในไฟตัวรถแล้วเนี่ยเราก็ยังเพิ่มเข้าไปในกันชนด้วย ตัวกันชนตัวนี้ออกแบบสไตล์ two-tone นะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าตัวนี้เป็นดำตัดกับเทา จะมีสีเทาแซมอยู่เป็นลวดลายเลยที่เราออกแบบมาเพื่อให้ดูไม่ดำเกินไป ไม่มืดมิดเกินไป แล้วก็มีสไตล์เล็กน้อยว่าเออทำให้มันดูเฉี่ยว แล้วก็มีสีเทาตัดกับสีดำนะครับ ถ้าเรามาดูตรงกลางจะถามว่าเฮ้ยทำไมตรงกลางตัวนี้บริเวณสี่เหลี่ยมตรงนี้ ทำไมเราต้องออกแบบมาให้มีตัวยึดน็อตแล้วมีโลโก้อยู่ตรงนี้ ตัวนี้คืออะไรใช้งานแบบไหน ต้องบอกว่าตัวแท้งสามร้อยเองเขาเนี่ยออกแบบมาให้เพื่อใช้งานออฟโรดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยมีจุดเพื่อใส่ชุดบอลลาก มีจุดเพื่อให้ใส่ปากนกแก้ว เพื่อเราสามารถลากรถได้ ลากเจ็ตสกี ลากรถบ้าน ลากคาราวานเอยเนี่ยตัวนี้เป็นจุดที่เราสามารถถอดตัวนี้ออกมาได้ แล้วเราก็ใส่ชุดบอลลากใส่ปากนกแก้ว แล้วก็สามารถลากรถได้เลย สะดวกใช้งานได้ง่ายมากยางอะไหล่ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ตัวกันชนท้ายไม่ได้ไปกระทบอะไรต่อการใช้งานของยางอะไหล่นะครับ สามารถเปิดท้ายได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูเลยดีกว่าเนี่ย นะครับ ก็เปิดท้ายใช้งานได้ปกติ ไม่ได้มีการกระทบอะไรทาง Hamer เนี่ยให้ความสำคัญจริงๆคือความปราณีตของงาน เป็นงานที่เราใช้ skill ใช้ฝีมือของคนสูง ก็อยากให้ดูที่ความเนี้ยบของงาน แล้วก็อยากให้ดูที่รอยเชื่อมว่าเราใช้ทีมงานของเราเนี่ยที่มีความสามารถมี รายละเอียดที่ปราณีต แล้วก็สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยว่าโอเคตัวเนี้ยเราตั้งใจทำมาเพื่อให้ลูกค้าจริง เพื่อให้สมกับที่ลูกค้าเชื่อใจในแบรนด์เราเนาะเราก็อยากให้สินค้าที่ออกมาเนี่ยเขาใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับมัน เรา happy ที่เราได้ใช้ของของนี้ นอกจากจะสวยแล้วก็ยังใช้งานได้จริงอีกด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับตัวแท้งสามร้อย เดี๋ยวเราจะมีสินค้าอะไรใหม่ๆออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Hamer ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ